ขยับไปพูดถึงในส่วนของธีราทรบุญมาทันนะครับหลังจากกลับมาจากค้าแข้งในศึกเจลีกกับทีมวิสเซลโกเบก็มีข่าวออกมามากมายโดยเฉพาะในส่วนของเจ้าตัวเนี่ย
ครับ ครับ
มีสิทธิ์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสร
ใช่นะครับก็เป็นกระแสข่าวมานะครับคือก็มีการโหวตกันก็เหมือนทางฝั่งคอนซาโดเลซัปโปโรนี่แหละนะครับที่เจชนาธิปได้ใช่ไหม
ครับผม ครับ
ก็มีรายงานว่า ธีราทรบุญมาทันก็ติดอยู่ในโผเหมือนกันนะครับแต่หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนักเตะอย่างอินสตาไม่ติดเหรอ
ครับ
นะครับกฎก็คือใครที่มาเลข2เนี่ยจะไม่อยู่ในโผดังกล่าวก็คือแต่หรือว่าธีราทรเนี่ยเล่นตั้งแต่เลขแรก
ครับ ใช่
นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแต่ว่า ธีราทรเนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้หวังเลย
ครับ
นะครับเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้โชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดกับการลงเล่นในเจลีก
ใช่ ครับผม
นะครับก็ยังอยากที่จะต้องพัฒนาตัวเองต่อไปด้วยนะครับ
แต่ทว่าก็เป็นการจบแมตช์สุดท้ายของเจลีกในฤดูกาล 2018 ของธีราทรได้อย่างสวยนะเพราะเขาเนี่ยเพิ่งติดทีมยอดเยี่ยมนัดสุดท้ายของศึกเจลีกติดทีมยอดเยี่ยมร่วมกับอังเดรส
ครับ
อิสเนต้าเพื่อนร่วมทีมวิสเซลโกเบนะครับและอีกหนึ่งคนคือที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคือเคนโกะนากามุระตัวรุกของฟอนตาเล่
ครับ ก็ติดนัดสุดท้ายพอดีแล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมที่จบอันดับ10ใช่ไหม
ใช่ ครับ
ฤดูกาลนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าโกเบเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะครับฤดูกาลหน้าได้ดาวิดวิยามานะครับก็น่าสนใจติดตามมาก
เท่ากับว่าโกเบในซีซั่นหน้าเนี่ยมี 3 นักเตะที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วโพโดสกี้
ครับ
อิเนต้า และก็บียา
แล้วก็เจลีกก็จะมี4นักเตะที่ได้แชมป์โลกก็คือตอเรส
ครับ โอ้โห
ที่เล่นอยู่กับซากันโทสุด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีนักเตะคนไหนมาอีกหรือเปล่านะอันนี้ก็น่าสนใจอย่างมากสำหรับเจลีกในซีซั่น
นะครับ ครับ
2019 ครับ